ท่านใดนะครับสนใจ ไอ ดี เกม item code เกม Free Fire และเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมกับระบบสุ่มของรางวัลบริการเติมเกม และจำหน่ายบัตรเติมเกมออนไลน์ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Khanthep ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กูผมเหมือนเดิมนะครับ Nexus Ns นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ DPI คุณผู้ชมนะครับของ Latae ff นะครับซึ่งอ่าคลิปแนะนำ DPI เนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับประมาณ สาม เดือนที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอ่าของคุณลาเต้เนี่ยมันมีเขามีการปรับเปลี่ยน DPI เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่าประมาณอ่าสามเดือนที่แล้วเนี่ย DPI ของคุณลาเต้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับซึ่งผมใช้มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับอ่าส่วนที่ล่าสุดนะครับจะ DPI เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับเป็น DPI ประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะอ่าผมไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนอ่า DPI หรือหรือยังนะครับแต่ว่าอ่าเผื่อใครสนใจนะครับสามารถไปดูกันได้และสามารถไปปรับใช้กันได้นะครับของคุณลาเต้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู DPI ของคุณลาเต้กันเลยละกันนะครับ โอเคเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับกดไปที่การตั้งค่าเดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีการเปิดวิธีการตั้งค่าของ DPI นะครับของ Huawei นะครับอันนี้เป็นรุ่น Huawei นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนแล้วกันนะครับผมโอเคอย่างแรกนะครับให้คุณผู้ชมกดไปที่ตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมาสุดเลยนะครับเห็นคำว่าระบบกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นให้กดคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของผู้ชมนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมกดคำว่าหมายเลขบิลตรงนี้นะครับกดย้ำๆเลยนะครับจากนั้นเนี่ยถ้าท่านใดนะครับมีรหัสผ่านหน้าจอก็ให้ใส่ไปเลยนะครับผมอ่าพอคุณใส่รหัสผ่านหน้าจอเสร็จนะครับมันจะขึ้นว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาเรียบร้อยนะให้กดกลับเลยนะครับ กดกลับเสร็จนะครับอ่าเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าตัวเลือกนะสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า อ่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมให้กดเข้าไปเลยนะครับให้คุณผู้ชมเปลี่ยนไปแปดเก้าเก้านะครับอันนี้เป็นอ่า DPI ล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดนะครับไม่รู้ล่าสุดหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นของหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับที่คุณลาเต้เปิดเผยมานะครับผมก็ ลองไปใช้กันดูได้นะครับแล้วกดตกลงเลยนะครับ พอกดตกลงเสร็จนะครับหน้าจอของคุณผู้ชมมันก็จะเล็กลงประมาณหนึ่งเลย นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ DPI ของคุณลาเต้นะครับผมโอเคนะครับพอเราตับปรับ DPI กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยเล่น หนึ่งพันสี่ร้อย มาตลอดนะครับพอลดลงมาประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยอ่ะ ผมจะดูนะครับว่าเออมันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับการหันอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าเออมันค่อนข้างช้านะครับผมเหมือนว่าถ้าเราอยากหันให้มันแบบเหมือนอันเก่าเนี่ยเราต้องแบบง้างนิ้วให้มันแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราปรับให้มันน้อยลงนะ ความชินมือเนี่ยเออมันก็ต้องแบบเหมือนมือเราแบบต้องอะไรอย่างนี้ใช้มือมากขึ้นนะครับผม สำหรับการลากหัวนะผมคิดว่ามันไม่แตกต่างจากที่ผมปรับ พันสี่ร้อย นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความเคยชินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอันเนี้ย ตั้งค่าแบบเนี้ยเออของคุณลาเต้ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย มันยิงโดนหัวได้ง่ายกว่าอันเก่าของผมอีกนะครับ ซึ่ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเออเราจะอาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าการหันเนี่ยเออมันไม่มันแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ คือต้องหันเพิ่มมาอีกนะครับผมหันนิ้วเพิ่มมาอีกมันค่อยหันให้นะครับเดี๋ยวเราไปลอง Desert Eagle กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ลองลูกซองสองนัดไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ลูกซองสองนัดดิ สเปซนะครับ โอเคนะครับสำหรับการยิง Desert เนี่ยสำหรับปืนอ่า Desert เนี่ยประมาณนั้นเลยนะครับเก่าเนี่ย <laughs> ผมถนัดลากเบาๆเลยนะครับแล้วมันมานี่เหมือนมันพอดีอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเออก็เสียสำหรับผมนะที่ปรับมาเยอะๆนะครับ คือการหันเนี่ย มันแบบ <laughs> มันช้าเนี่ยมันไม่ค่อยคล่องนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบ จนชำนาญเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคล่องอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูการตั้ง ice wall นะครับว่าเออมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้ง ice wall นะครับถามว่าตั้งได้ไหมนะครับ ตั้งได้แน่นอนนะครับเพราะว่าขนาด สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมที่แบบ DPI น้อยๆเนี่ยเขายังตั้งได้เลยนะครับคือต่อให้เราแบบ ตั้งน้อยหรือมากอะไรยังไงเนี่ยตั้งกลางๆเนี่ย แบบเนี้ยถ้าเราลากสุดนะครับมันก็ลากได้เหมือนเดิมนะครับ คือถ้าเราลากไม่สุดนะครับมันก็จะนี่เลยอยู่ไกลๆตัวเรานะครับ ถ้าแนะนำนะครับลากใกล้ๆตัวที่สุดนะครับแล้วก็ฝึกเล่นกับคนนะครับเพราะว่าเราแบบตั้ง ice wall กับอากาศกับตั้งกับคนเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับแนะนำให้ฝึกเล่นกับคนนะครับส่วนเทคนิคตั้ง ice wall เนี่ยผมได้สอนไปเยอะมากนะครับในช่องผมเนี่ยไปสามารถหาดูกันได้นะครับ ส่วนมากเทคนิคการตั้ง ice wall เนี่ยมันจะซ้ำๆกันนะครับผม ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผม เนี่ยมันตั้งได้นะครับผม มันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ easy to to ตั้งเลยนะครับผมนะกด ice wall อันนี้ไม่ติดอีก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ DPI ของคุณลาเต้นะครับผมก็บอกเลยว่าอ่าไม่เร็วมากนะครับ แล้วก็ เออเร็วดิสำหรับใครหลายคนอาจจะเร็วนะสำหรับผมเนี่ยมันช้าลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเล่นพันสี่มาจนแบบ ชำนาญนะเออเล่นบ่อยมากนะครับแล้วปรับมาลงมาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งมันลดมา หนึ่งร้อย นะครับผมตีไป หนึ่งร้อย เลยนะครับ ซึ่งความการหันอะไรเนี่ยถามว่ามันหันได้ไหมมันหันได้นะ แต่ว่าเออมันแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายิงหัวนี่โอ้โห easy เลยเหมือนเข้ากับหัวมากนะครับ แต่ว่าเออหันเนี่ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ การตั้งไอวง ice wall นี่ตั้งได้แน่นอนนะครับ ก็ให้รักให้สุดนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ DPI ของคูลาเต้นะครับ อ่า เป็นการอัปเดตนะเผื่อใครหลายคนที่แบบ โอ้พี่ครับ DPI ของคุณลาเต้เนี่ยมันเป็นเท่านี้เท่านี้นะครับเออมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าอันเก่าเนี่ยมันคืออัน สาม เดือนที่แล้วนะครับอันนี้เป็นอันปัจจุบันประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะของคุณลาเต้นะครับผมก็สามารถไปตั้งตามได้นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับส่วนใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ผม Nexus Ns ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put.